สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องระบบสุริยะและปรากฏการณ์ของดวงจันทร์นะคะ ค่ะในระบบสุริยะของเรานะคะ ก็จะมีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ เรามาดูองค์ประกอบของดวงสุริยะอันแรกเลยนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์นะคะ ซึ่งมีเพียงดวงเดียวในระบบสุริยะนะคะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเลยนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์ไม่ได้โคจรรอบกับดวงดาวอื่นนะคะ คืออยู่ตรงกลางนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ นะคะ ล้านกิโลเมตรนะคะ หมุนรอบตัวตัวเองนะคะ หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ พื้นผิวนะคะมีอุณหภูมิเฉลี่ยถึง หกพัน องศาเซลเซียสเลยนะคะ เป็นดาวฤกษ์สีเหลืองนะคะ อายุประมาณ ห้าพัน ล้านปีแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูดาวบริวารของดวงอาทิตย์ เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะคะ แน่นอนว่าก็ต้องมีดาวบริวารที่อยู่ล้อมรอบ หรือโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ อ่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ กลุ่มแรกเรียกว่าดาวเคราะห์ วงในนะคะ ดาวเคราะห์วงในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยดาวพุธ ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธ ดาวศุกร์นะคะ ดาวลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองนั่นเองนะคะ ซึ่งมีวงโคจรที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากๆนะคะ อ่า ส่วนดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ก็จะได้แก่ถัดจากโลกออกมานะคะ โลกของเราอยู่อันดับสามเนาะ ถัดจากโลกออกมาอันดับที่สี่นะคะ เป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ค่ะ เมื่อเรามาแบ่งตามพื้นผิวนะคะ ลักษณะพื้นผิวเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มดาวเคราะห์หิน แล้วก็ดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ดาวเคราะห์หินเนี่ยนะคะ ก็จะได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารนะคะ กลุ่มดาวนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มดาวที่มีพื้นผิวเป็นหินนะคะ แล้วก็มีชั้นบรรยากาศนะคะ บางๆห่อหุ้มอยู่นะคะ ส่วนกลุ่มที่เป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ก็จะเป็นดาวเคราะห์ที่ประกอบไปด้วยแก๊สนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ ดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูดาวแต่ละดาวนะคะ นับเรียงลำดับตั้งแต่ลำดับที่หนึ่ง ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ ก็จะได้แก่ดาวพุธนะคะ คืออยู่ลำดับที่ใกล้ที่สุดนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่ง ขอโทษค่ะ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านกิโลเมตรนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ หนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด วันนะคะ หมุนรอบตัวเองนะคะ หมุนรอบตัวเองเนาะ ใช้เวลา ห้าสิบแปด วันนะคะ ประมาณ มีอุณหภูมิพื้นผิวนะคะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบถึง สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ไม่มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารนะคะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากๆนะคะ ฝั่งที่ถูกดวงอาทิตย์แผดเผาเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ตั้ง สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนด้านที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ได้รับแสงดวงอาทิตย์นะคะ ไม่ได้รับความร้อนเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นเย็นมากๆ หนาวมากๆเลยนะคะ ก็คือลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ ดาวพุธเนาะ ก็จะได้ฉายาเป็นดาวเตา เตาไฟแช่แข็งนะคะ เป็นชื่อที่เขาเรียกกันเนาะ ฉายาของดาวพุธเนาะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเรามาดูดาวศุกร์นะคะ ก็จะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สองนั่นเองนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะคะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดจุดสองหนึ่ง ล้านกิโลเมตรเนาะ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งรอบนะคะก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ วันนะคะโดยประมาณเนาะหมุนรอบตัวเองนะคะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม วันนั่นเองหนึ่งรอบนะ มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ไม่มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารค่ะซึ่งค่อนข้างมีอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเลยนะคะ ดวงดาวศุกร์นะคะก็จะได้ฉายาเหมือนกันนะคะก็คือเป็นดาวที่เกิด ภาวะเรือนกระจกอยู่ตลอดตลอดเวลาหรือภาวะโลกร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะก็ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะก็เหมือนเป็นเตาอบอยู่ข้างในเลยนะคะ อ่าต่อไปค่ะลำดับที่สามนะคะถัดออกมานะคะก็จะเป็นโลกของเราที่เราอยู่อาศัยอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะคะมีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะอยู่หนึ่งดวงเนาะ ดาวเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวนะคะในระบบสุริยะนะคะที่มีพื้นผิวเนี่ยมีน้ำเนาะแล้วก็ มีสิ่งมีชีวิตนะคะอาศัยอยู่ได้นะคะทั้งหมดทั้งเก้าดวงนะคะ รวมถึงดวงอาทิตย์ด้วยนะคะก็ มีเพียงโลกดวงเดียวนะคะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่สี่นะคะเป็นดาวอังคารค่ะ ดาวที่สี่นะคะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นลำดับที่สี่เนาะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หกร้อยเอ่อขอโทษนะคะ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตรนะแล้วก็วงโคจรเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งรอบใช้เวลา หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันนะคะแล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกสอง ชั่วโมงนะคะหรือหนึ่งวันของเรานะคะก็ใกล้เคียงกับโลกของเรานะคะ มีอุณหภูมินะคะพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบแปดสิบเจ็ดถึงลบห้าองศาเซลเซียสนะคะ มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารนะคะล้อมรอบนะคะอยู่สองดวงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่ห้านะคะ มีเส้นผ่าศูนย์เป็นดาวพฤหัสนะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่ ขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรานะคะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านกิโลเมตรนะหมุนรอบตัวเองนะคะใช้เวลาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสอง ชั่วโมงนะคะมีอุณหภูมินะคะในพื้นผิวนะคะอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปดองศาเซลเซียสนะคะหนาวมากนะมีดวงจันทร์บริวารถึง หกสิบสอง ดวงเลยนะคะดวงเล็กดวงน้อยนับมาหมดแล้วนะคะหกสิบสองดวงนะดาวพฤหัสนะคะต่อไปนะคะดาวลำดับที่หกนะคะก็จะเป็นดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งแสนส องหมื่นห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตรนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ปีนะคะ หมุนรอบตัวเองนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งหมุนรอบตัวเองเนี่ยเร็วมากนะ มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยนะคะ น้อยกว่าน้ำเลยนะ ซึ่งมีความหนาแน่นเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะคะ ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะ มีดวงจันทร์บริวารเนี่ยถึง สอง ดวงนะคะ ซึ่งจะมีวงแหวนล้อมรอบ เรียกว่าเศษหินเศษฝุ่นนะคะ ล้อมรอบนะคะ แล้วก็หมุนวนอยู่นะ เวลาเราส่องกล้องที่สามารถมองเห็นได้ก็จะเห็นเป็นวงแหวนเนาะ หรือขยับพลิบๆอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามีเศษฝุ่นเศษหินนะคะ ที่ล้อมรอบอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นดาวลำดับที่เจ็ดนะคะ เรียกว่าดาวยูเรนัสนะคะ หรือว่าดาวมฤตยูเนาะ นี่เป็นชื่อเรียกนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตรเลยนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะคะ ใช้เวลาประมาณ แปดสิบ ปีเลยนะคะหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา สิบเจ็ดจุดสองสี่ ชั่วโมงนะคะ มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบสองร้อยสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารถึง ยี่สิบเจ็ด ดวงเลยนะคะ อ่า ก็จะมีวงแหวนเล็กๆนะคะ ไม่ได้ชัดเท่าดาวเสาร์เนาะ ล้อมรอบอยู่ อ่า และลำดับที่แปดค่ะ เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นดาวเนปจูนนะคะ หรือดาวลูกเกดเนาะ ดาวมหาสมุทรนะคะ เรามีชื่อเรียกเยอะมากนะคะ ที่ไทยเรียกเนาะ หรือว่าดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ ชื่อสามัญเนาะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด ศูนย์ ปีนะคะ อ่า หมุนรอบตัวเองนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมงนะคะ ประมาณ สิบหก ชั่วโมงเนาะ มีอุณหภูมินะคะ พื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบสองร้อยสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารถึง สิบสาม ดวงด้วยกันนะคะ สีก็ออกฟ้าๆนะคะ อ่า เมื่อเราพูดถึงดาวเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแปดดวงนะคะ เรามาดูดาวเคราะห์แคระบ้างนะคะ ดาวเคราะห์แคระนะคะ เป็น ดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันนะคะ แต่เส้นวงโคจรเนี่ยไม่ เป็นระนาบเดียวกันกับดาวเคราะห์ทั้งทั้งแปดดวงเนาะก็จะมีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะมี การซ้อนทับนะคะหรือใกล้เคียงกันเนาะ ซึ่งเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ดาว ดวงแรกก็คือดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโตเคยเป็นดาวเคราะห์จัดให้อยู่เป็นดาวเคราะห์นะคะแต่เมื่อดูวงโคจรแล้วเนี่ยมันโคจรไม่เหมือนกับดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงเนาะ เฉียงเฉียงนิดนึงนะคะก็ก็ทำให้มันกลายเป็น ดาวเคราะห์จัดอยู่ในพวกดาวเคราะห์แคระนั่นเองนะคะ ดาวต่อไปค่ะชื่อดาว ซีริสนะคะแล้วก็ดาวอีริสนะคะดาว ฮาเมอานะคะแล้วก็ดาวมาคีมาคีนะคะซึ่งเป็นวัตถุท้องฟ้าที่ได้รับรองว่าเป็นดาวเคราะห์ห้าดวงนะคะนี่เลย ต่อไปค่ะดาวเคราะห์น้อยนะคะดาวเคราะห์น้อยหรือที่ เรามักเรียกกันใน ดาวอุกกาบาตอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นดาวเคราะห์น้อยนะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยที่ ค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าดาวเคราะห์แคระนะ อยู่ห่างจากโลกเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบสี่ล้านกิโลเมตรนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วย ธาตุที่เป็นพวกหินนะคะแล้วก็โลหะนะคะ อยู่อยู่วงแหวนเนาะวงแหวนของระบบสุริยะอยู่ระหว่าง ดาวอังคารแล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูในเรื่องของการขึ้นแล้วก็การตกนะคะของดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกในทิศตะวันตกเช่นเดียวกันนะคะกับดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์ก็เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะดวงจันทร์ก็จะขึ้นในทิศตะวันออกเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ตกในทิศตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปทาง ด้วยด้วยทิศทางที่โลกนะคะหมุนรอบตัวเองแล้วก็โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องระบบสุริยะนะคะและก็ปรากฏ ปรากฏการณ์ของดวงจันทร์เนี่ยนะคะก็ครูก็มีเรื่องที่จะ อธิบายนะคะให้นักเรียนได้เข้าใจเพียงเท่านี้นะคะหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะแล้วก็สามารถทำงานทำใบงานนะคะที่ได้รับมอบหมายได้นะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ